ครับสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเอาแค่2สูตร งวดที่แล้ว เด่นไปที่เลข6เลข8เลข1โอ้โหเด่นเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย งวดนี้จะเอา2สูตรมาชนกันนะครับจะคัดเอาแค่2ตัว จะมี2ตัวประมาณนั้น2ตัวหรือว่า1ตัวเนาะ จะคัดให้ เยอะเกินไปก็ไม่ไหวเนาะ เอาประมาณ2สูตร ชุดบนลาวพัฒนาเนาะ2ตัวล่างของเราหลุดไปหลัก10หลุด นะครับต้องขอโทษทีเดี๋ยวผมจะมา คำนวณ ชุด2ตัวบนล่างให้ อีก ชุดหนึ่งอีกคู่อีก คลิปหนึ่งเนาะ จะเอาลงพร้อมๆกันเลยเนาะบนล่างแล้วก็ชุด2ตัวบน นะจะเอาลงพร้อมๆกันเนาะโอเคนะครับ นะเราเริ่มต้นจาก289นะ289เนาะ สูตรนี้จะเข้านะ เข้าไปที่เลข6แล้วก็เลข8เนาะงวดที่แล้ว เข้าไปเลข6เลข8นะอยู่ไหนเนาะ มันก็มีอยู่นะมีเลข6เลข8เลข4เลข6เลข8นะแต่ที่เด่นสุดก็คือเลข6เลข8เท่านั้น เนาะเอา ทีนี้เรามาเจาะเลขเด่นลาวพัฒนา2สูตรชน จับคู่นะครับเนาะ สูตรที่2มาใหม่นะครับเอาสูตรนี้มาใหม่ สูตรที่เคยเล่นผ่านมานะครับมันกลับมาเข้าอีกนะ เราก็เก็บข้อมูลไว้นะ สูตรเก่าๆของเราเนาะที่ผ่านมา ก็บวก2แล้วก็บวก1บวกได้เท่าไหร่มาบวกให้2คงที่แล้วก็บวก1แล้วก็บวกให้4คงที่นะครับ นะเอาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่1ก็ หลัก10เลข8ของเราเอาประมาณ3งวดเด้อ8บวก9นะครับ8บวก9เป็น17เนาะ8บวก9เป็น17 7มาบวกให้2คงที่ได้เลข9บวกไปอีก2แต้มนะครับ บวก2แต้มได้เลข1นะครับ สูตรที่2ของเรานะครับสูตรที่2เนาะมันจะชนกันไหมเลข9เนาะ 8บวก7บวก2บวก9นะครับ8บวก7บวก2บวก9ได้14เอ้ย ได้16ได้เลข6นะครับ6มาบวกให้2คงที่ได้เลข8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้เลข9บวกเพิ่มไปอีก4แต้มนะครับได้เลข3นะมันก็ชนกันไปที่เลข9นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนของลาวพัฒนานะครับ งวดที่จะถึงเนาะเรามาดูกันนะครับชนกันไปที่ เลข9นะครับ สูตรที่1เด่นไปที่เลข9เลข1สูตรที่2เด่นไปที่6 8 9 3นะชนกันไปที่เลข9ออกมาที่59นะครับอ๋อก็ออกไปที่59โอเคนะครับอ่ะงวดถัดไป5บวก9 5บวก9ได้14 4มาบวกให้2คงที่ได้เลข6บวกเพิ่มไปอีก2แต้มได้เลข8นะครับ ได้เลข8เนาะ อ่ะสูตรที่2นะครับสูตรที่2ของเรา0บวก1บวก4บวก9 0บวก1บวก4บวก9นะครับได้เลข4บวกเพิ่มไป2แต้มได้เลข6บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้เลข7นะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มไปอีก4แต้มได้เลข1นะครับ ได้เลข1เนาะ ได้เลข1ชนกันไปที่เลข6ตัวเดียวนะครับชนกันไปที่เลข6เด้อ ได้เลข6นะครับ หลักหน่วยของเรามาออกที่626นะครับ ออกไปที่เลข6เนาะ26เลขหลักหน่วยของเราหน่วยบนนะครับ มาสูตร วันนี้วันที่28เนาะ28เราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ นะ จะเด่นไปที่ตัวไหน เรามาดูกันเนาะ ถ้ามันชนกัน2ตัวนะ2ตัวใน2สูตรนี่นะเราต้องจับคู่ให้มันอยู่ใน12ชุดนะ แต่จะจัดเป็น ชุด เป็นชุดเป็นชุดให้เนาะจะมีเลข ถ้ามันชนกันเลข6เลข8เลขอะไรนะ เราต้องมาจับใน2แนวทางให้นะ2ชุดให้ ใน2กลุ่มว่างั้นเหอะนะจะมีกลุ่มที่1กลุ่มที่2ถ้าชนกันตัวเดียวเราจะจับคู่ให้แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเนาะ มาวันนี้วันที่28นะครับ เรามาดูกันเนาะเราจะได้ตัวไหน นะครับ2บวก9 2บวก9ได้11นะก็คือเลข1 1บวกให้2คงที่ ได้เลข3นะจะเด่นไปที่เลข3เลยเด้อวันนี้นะ เลข3บวกไปอีก2แต้มนะครับบวก2แต้มได้เลข5ได้ไปที่เลข5ครับเลข3เลข5แล้วเด้อ วันนี้เด่นไปที่เลข3นะครับ เลข3เลข5เนาะ มาสูตรที่2เรามาดูกันนะครับ3บวก1บวก6บวก6 3บวก1บวก6บวก6ได้เลข6นะครับ เลข6บวกไป2แต้มได้เลข8บวกไปอีก2แต้มบวกไปอีก1แต้มได้เลข9บวกไปอีก4แต้มได้เลข3จะชนกันไปที่เลข3เท่านั้นนะครับ นะ ไปที่เลข3ตัวเดียวเลยพี่น้อง นะครับ นี่ตัวชน แล้วก็ตัวนี้ ระวังตัวให้ดีก็คือเลข3วันนี้นะครับ นะ เลข3มีปัญหาเลยเด้อพี่น้องเฮาเด้อ นะ เลข3มีแล้ว นะครับ ตัวชน เนาะตัวชน สูตรนี้ผม และมีอีกสูตรผมจะไม่อันนั้นนะ ผมจะไม่นำเข้ามาในคลิปนี้นะเพราะว่าจะมาเทียบให้ดูเฉยๆเนาะก็ชนกันไปที่เลข3ชนกันไปที่เลข3นะงวดที่แล้วชนกันไปที่เลข2เลข6นะ นี่ไง งวดวันที่เท่าไหร่เนาะ24 24 8บวก4ได้12 12บวก2คงที่ได้4แล้วก็5 6บวกไป3แต้มได้เลข9ออกไปที่59นะครับ อ่ะ งวด วันที่26ที่ผ่านมานะครับ เนาะ แต่เอามาเทียบให้ดูเฉยๆนะ มันชนกันนะมันชนเนาะ5บวก4เป็น9 9บวก2ที่ได้เลข1เลข2เลข3บวกไปอีก3แต้มได้เลข6ออกไปที่26นะครับ แต่งวดนี้ นะงวดนี้ วันที่28 2บวก4คงที่ได้เลข6 6บวก2คงที่ ได้เลข8เลข9เลข0แล้วก็เลข3เด่นไปที่เลข3วันนี้นะ น่าจะเป็นไปได้ก็คือ93 9383นะ9383 03เด่นไปที่เลข3วันนี้ฟันธงไปที่เลข3ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เนาะอ่ะ หน่วยบนของเราก็คือเลข3นะครับ อ่ะ แล้วมีอีก เรามาคำนวณตัวเลขที่ ตัวเลขหลัก10ให้ดู นะหลัก10ของเราเนาะ ถ้าเป็นหลัก10เดี๋ยวเด้อหลัก10เราต้องเอาตัวเลขที่เราคำนวณออกมาได้เนาะ เราบวกไป6แต้ม นี่ไม่ เราจะไม่ อะไรมากมายเนาะ ก็คือเอาหลัก10นี้หลักหน่วยเราได้แล้วหลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยเนาะ ทีนี้หลัก10ของเราเนาะหลัก10 6บวก8 6บวก8ได้14ได้4ได้5ได้6ได้7ได้8แล้วก็ได้9นะหลัก10นะ เพราะว่ามันไม่เยอะเนาะถ้าเราจับชุดจับคู่ให้เนี่ยประมาณ6ชุดเท่านั้น เนาะไม่เยอะเนาะเอางวดที่แล้วออกไป59ก็โดนไปที่59 59นี่59เนาะอันนี้คือหลัก10นะ หลัก10 10บน นะ10บนของเรามี เนี่ยมี59ออกไปที่59เนาะ459เลยเนาะไม่เยอะไม่เยอะมีประมาณ6ชุดเท่านั้น วันนี้ผมจะมา จับ แล้วก็มาคำนวณให้ดูหลัก10ของเราเนาะก็จับชุดกันไปเลย ไม่ยุ่งเหยิง เอางวดถัดไปเนาะก็4บวก6 4บวก6เราได้ เลข0เลข0นะครับ ได้0ได้1ได้2ได้3ได้4ได้เลข5หลัก10นะครับ นะ10บนนะเรามาได้26เนี่ย26 26เนี่ย ทั้งหมดมี6ชุดเท่านั้นไม่เยอะเท่าไหร่เนาะไม่เยอะไม่เยอะพี่น้องปองปาย นะ อ่ะ มาออก26เรียบร้อยนะครับเอางวดวันที่28วันนี้หลัก10ของเราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ6บวก8ได้เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เอา เพราะว่าเรารู้แล้วว่า หลักหน่วยของเราก็คือเลข3เท่านั้นเนาะ เรารู้เรียบร้อยแล้วเอาเรามาจับเป็นชุดกันเลย พี่น้องป้องปาย วันนี้จะเด่นไปที่เลข3ตัวเดียวนะครับไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นะ จะชนกันไปที่เลข3เท่านั้น เด่น เลข3เนาะ เอาจับเป็น จะมี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จะมี3มี5แล้วก็ หลัก10มี หลัก10ของเรามี4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9อ่ะจับเป็น ชุดให้ เนาะ มี4 3 4 3 5 3 43 53 63แล้วก็ 63 73 83 93นะครับ นะ93เท่านั้นเด้อพี่น้องเฮาเด้อ นะครับ ชุดที่ชอบเนาะ ผมชอบเนี่ย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะถ้าใครชอบหมดก็จัดไปเพราะว่ามัน6ชุดเท่านั้น เนาะ ก็คือฟันไปที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ผมชอบ93แล้วก็83เท่านั้นนะชุดที่ผมชอบนะ ถ้า FC ท่านใดชอบ73 43 53แล้วก็63ก็จัดไป นะ โอเคนะครับ นะ วิ่งบนนะครับ ฟันไปที่เลข3เด้อพี่น้องเขาเด้อ นะครับ ฟันไปที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เนาะ วิ่งบนเลข3เด้อพี่น้องเฮา อันนี้ชุด2ตัวบนนะครับเด่นไปที่เลข3นะ ชุดที่ผมชอบ83แล้วก็93เท่านั้น นะถ้าใครชอบ ชอบหมดก็จัดไปนะ ทีนี้ผมจะมาคำนวณ ชุด2ตัวบนล่างให้ดู นะงวดที่แล้วหลุดไปเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะครับ แต่จะเข้าไปที่เลข6นะหลักร้อย เลข6เท่านั้นเนาะน่าจะเข้ามาอีกนะงวดนี้มันหลุดไปแค่งวดเดียวเนาะ อีก5ที่ผ่านมา ก็หลุดไปก็งวดเดียวเท่านั้นเนาะ มา งวดถัดมาน่าจะเข้านะ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก5คงที่ได้เลข9แล้วก็เลข0นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก4คงที่ได้เลข2เลข3บวกเพิ่มไป2แต้มได้เลข5อ่ะจับเป็นชุดให้ เนาะ งวดนี้หลุดเด้อพี่น้องเขาเด้อ หลุดนะครับ นะ เวลาเหลือน้อยจัง นะครับจับให้ดู นะครับ จะมี 92 93 95 02 03 05นะครับอันนี้ชุด2ตัวบนล่าง นะครับ นะมีเท่านี้เนาะจะเด่นไปที่ สูตรที่1เด่นไปที่เลข9เลข0นะครับเนาะ มี92 93 95 02 03 05นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับขอบคุณครับ ชุดที่เด่น เอา95ดีกว่า แล้วก็05เท่านั้นอ่ะชุดที่ผมชอบ ก็มีเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบ92 93 02 03ก็จัดไปนะ ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่6ชุดเท่านั้น ชุด2ตัวบนก็มีแค่6ชุดเนาะไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นหวยไม่เยอะเนาะ เป็นตัวเลขที่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับขอบคุณครับ